ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อายุสามปีสูญหายจากบ้านพัก หมู่สอง บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง โดยหายไปตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งครอบครัวเร่งออกค้นหาจนมืดค่ำ จนกระทั่งพบศพน้องอยู่กลางป่าในภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านต้องเดินเท้าไปกว่า สี่ถึงห้า กิโลเมตร หลายคนยังคงจำได้สำหรับร่างทรงที่เคยตามหาผอ.อ้อยก่อนหน้านั้น นายสุทัศน์ชัยเดินทางมาเป็นผู้นำกล่าวเชิญพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เทียมร่างทรง โดยมีการยกขันห้าร่างเริ่มมีการสั่นกุมมือแล้วตีมือเข้ากับหน้าขาตัวเอง จากนั้นนายสุทัศน์ชัยได้เริ่มคำถามเกี่ยวกับน้องชมพู่ โดยการนำรูปภาพน้องชมพู่วางอยู่หน้าของร่างทรง ร่างทรงระบุว่า ตอนนี้มันสับสนไปหมด มันยังจับไม่ได้ แต่รู้ว่าเด็กเดินออกมาจากบ้านเองมาเพียงลำพัง เดินออกมาทางทิศตะวันออกแต่ไม่รู้ว่าจะเดินไปไหน มันจับทางไม่ได้ และมีผู้ชายตัวสูงราวหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรผมยาวผอมพาน้องชมพู่ไป โดยมีความตั้งใจก่อเหตุเพราะมีปัญหากับครอบครัว โดยยืนยันได้ว่าคนร้ายมีคนเดียวไม่ใช่คนในครอบครัว ไม่ใช่คนในหมู่บ้าน ลุงป้าพ่อแม่ก็ไม่ใช่ เพราะพ่อของเด็กไปไถนาจริงตอนนี้ที่ยังจับไม่ได้เพราะมันสับสนไปหมด แต่ยืนยันว่าคนร้ายจะถูกจับได้ นางสมพรหลาโพป้าของชมพู่เปิดเผยว่า ก็น่าคิดว่ากรณีที่ร่างทรงบอกว่า ชมพู่อาจเดินไปเองก่อนไปเจอคนร้าย อาจเป็นสิ่งที่ทำให้ตนคิดหลายเรื่อง นอกจากนี้ยังมีเรื่องคนร้ายเป็นคนนอกที่ไม่ถูกกับพ่อชมพู่ ตนเองก็สอบถามว่าคนร้ายใช่พ่อแม่และลุงไหม ที่ทำให้ชมพู่เสียชีวิต ซึ่งร่างทรงก็บอกว่าไม่ใช่ ส่วนตัวไม่ทราบว่าคนที่เป็นเบาะแสนั้นคือใคร ล่าสุดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เฟซบุ๊กหลานอาณาจักรขอมถั่ว สุทัศน์ชัย กรมไทยสงฆ์ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ความคืบหน้าการตามล่าหาคนร้าย ชายสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ฆ่าน้องชมพู่ บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร รอรอเมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะปรากฏเอง คนร้ายฆ่าน้องชมพู่เคยติดคุกมาก่อน พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด บอกผ่านร่างทรง วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความคืบหน้าที่บ้านลุงพล ลุงพลได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้มีคนจากพัทลุง เหมือนเป็นผู้ใหญ่บ้าน ระบุว่าอยากให้ไปจังหวัดพัทลุง และจะให้พักฟรีตลอดชีวิต ซึ่งตนยังไม่เคยไป ตนเองก็ดีใจที่มีคนคิดดีๆกับตน ปกติตนเองเคยพาลูกไปทะเลก็นานแล้ว ไกลสุดน่าจะชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ตนเองยอมรับว่ามีอะไรดีขึ้นหลังจากเข้าเดือนเกิด ซึ่งมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องกำลังใจ ส่วนเรื่องคดีความต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของตำรวจ กำลังใจวันนี้ยังมีคนมาเยี่ยมเรื่อยๆ ทั้งเดินทางมาและโทรมา จนตอนนี้มือถือตนพังไปหนึ่งเครื่อง ส่วนตัวไม่เครียด หากมีคนลดน้อยลง พระอธิการบุญมาศรีละเตโช เจ้าอาวาสวัดป่าภูผาแอก กล่าวถึงความเป็นมาของการทำบุญหมู่บ้าน ว่าปกติแล้ว ทุกปีจะทำช่วงเดือนหก เดือนพฤษภาคม ปีนี้เกิดเหตุการณ์ไม่ปกติขึ้นในหมู่บ้าน จึงเลื่อนมาเป็นช่วงนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ชาวบ้านเกิดความสามัคคีในการตักบาตรร่วมกัน และเพื่อความเป็นสิริมงคลให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นในหมู่บ้าน ส่วนกรณีที่ช่วงหลังๆ ลุงพลไม่ได้มาใส่บาตรหรือมาทำบุญที่วัดป่าภูผาแอก แต่ไปทำบุญในวัดที่มีชื่อเสียงที่อยู่ไกลนั้น ในเรื่องของการไปทำบุญเป็นเรื่องส่วนตัวของลุงพล ซึ่งอาตมาไม่ได้มองว่าลุงพลเปลี่ยนไป เพราะช่วงที่เกิดเรื่องที่ไม่ดี เป็นใครก็คงทุกข์ ดังนั้นการที่ลุงพลไปทำบุญวัดอื่นๆ ก็เป็นการเปิดหูเปิดตา เพื่อให้เกิดความสบายใจขึ้น ทำบุญที่ไหนก็ได้บุญเหมือนกัน ส่วนใครที่บอกว่าผู้ต้องสงสัยทำไมได้เยอะกว่าผู้สูญเสีย คือตอนแรกๆแรกๆเลยนะคะ สายทานน้ำใจทุกคน หลั่งไหลมาบ้านแม่น้องชมพู่มาก สดิ้งมีเสื้อผ้าสวยๆจากคนที่ติดตามข่าวได้เค้กวันเกิดจากตำรวจ คนที่ติดตามข่าว แม่มีคนโอนเงินให้มีคนฝากพระพุทธรูปหน้าตักประมาณยี่สิบนิ้วรูปเท่าน้องชมพู่นี่แหละค่ะ แม่ก็ได้นำไปถวายวัด และคนหลั่งไหลนำของไปบริจาคก็พอสมควร ผูกข้อไม้ข้อมือไม่ต่างจากลุงพล แต่มันเป็นช่วงเวลาที่สั้นกว่าลุงพล เม็ดเงินและของบริจาคเลยน้อยกว่าลุง สาเหตุเบื้องต้นคือแม่น้องโพสต์เฟซอัพ status ในเฟซบ่อยมาก และดึกๆดื่นๆก็ตื่นมาแชร์เฟซอัพเพลงเศร้า คนในโซเชียลก็พยายามหาว่าใครคือคนร้าย ซึ่งคนหาคนร้ายก็เหนื่อยไป หาเฟซของแม่ก็ไม่เจอไม่มีอะไร นอกจากแชร์เพลง ตลอดทุกคนต่างหงุดหงิดต่างคิดไปต่างๆนานาว่าคนอื่นคนคนร้ายแม่ยังมีอารมณ์โพสต์เฟซแชร์เพลง ยังมีอารมณ์เล่นเฟซโพสต์เฟซบ่อยขนาดนี้นะ และมีรถตู้ก็คือไม่ใช่ทัวร์นะคะ ตอนนั้นน่าจะเป็นประมาณรถตู้ค่ะ ไปลงแม่น้องไปแชะเรื่องแชร์เพลงเศร้าจริงป่ะ ไปแชะนะคะแชะบ่อยๆ แม่สาก็ได้เข้ามาจัดคืนในคอมเมนต์ จัดกันไปจัดกันมากับกลุ่มรถตู้และแม่สาก็ได้โพสต์กระแทกกลุ่มรถตู้ และเห็นกลุ่มรถตู้กล่าวหาว่าแม่สาสมัครเฟซใหม่มาจัดหนักกับพวกทัวร์รถตู้เลยมีการเถียงกันขึ้น มีทั้งเฟซอวตารและเฟซแม่สาเองเข้ามาปะทะกันในเฟซแม่สาเองนั่นล่ะจากรถตู้หนึ่งคันจึงกลายเป็นหลายคันเลยกลายเป็นทัวร์ลงเฟซแม่สา หันไปทางน้องสดิ้งนางก็ได้มาตอบคอมเมนต์ทัวร์รถตู้อย่างดุเด็ดเผ็ดมัน ทัวร์จึงลงสดิ้งอีก สุดท้ายทั้งแม่สาและสดิ้งจึงตั้งค่าเฟซใหม่ แล้วแม่สาควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วเริ่มวีนทัวร์ ตอนนั้นทัวร์ลงแบบให้กำลังใจก็ไม่เป็นไร พอด่าว่าเอาแล้วและนักข่าวก็ห้อมล้อมครอบครัว แม่สามาก จากนั้นแม่สาก็มีปัญหากับนักข่าวช่องหนึ่ง แม่ก็ไล่นักข่าวออกจากพื้นที่ จากนั้น นักข่าวทุกสำนักเลยเริ่มถอยจากบ้านแม่กลัวจะติดร่างแห นักข่าวเลยไปเกาะติดลุงและอยู่นั่นตลอดมา เก้าสิบ กว่าวัน เรามีทุกอย่างยกเว้นสิ่งเดียวนั่นคือความจริง คำถามคือทั้งหมดนี้มันเกิดจากอะไร คำตอบนี้ยังคงปักหลักยืนยันว่าทั้งหมดนี้เกิดจากเพราะข้อมูลมันไม่เคยจริงแรก มันผิดมาตั้งแต่ต้น เมื่อผิดมาตั้งแต่ต้น แต่กิ่งก้านใบมันก็ย่อมจะยังผิด ผิดมาตั้งแต่ออกดอกออกผลก็ยังผิด ใครเก็บกินก็เป็นพิษ ก็เกิดเป็นผิดไม่สมบูรณ์ลงตัว ไม่สอดรับและไม่จริง ย่างเข้าเดือนที่สี่สำหรับผู้ติดตามในสยามประเทศ วันนี้ยังไม่ไปไหน เพราะกกอกยังคาใจ และไม่มีใครต้องการอยากให้จบแบบใส่หัว พอก่อนขอพักคดี เพราะการพักคดีถือว่าเป็นการทำร้ายย่ำยีหัวใจ มหาชนชาวแพนด้า ถ้าคดีนี้ปิดไม่ได้ จะมีผลเสียตามมาเยอะมาก โดยเฉพาะความน่าเชื่อถือ วางใจที่มีให้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง อย่างลืมคำกล่าวที่ว่า สังคมจะล่มสลาย ถ้าคนร้าย หรือผู้กระทำผิดไม่ได้รับบทลงโทษ เพราะมันบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของรัฐ จนวันนี้ความจริงคืออะไรไม่มีใครรู้ และถึงรู้ก็ไม่ได้ ก็พูดไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของคดี ผู้รับผิดชอบ เราเป็นได้แค่ผู้แสดงความเห็นอย่างมีมารยาท แต่ก็ยังโชคดีหน่อย ที่ถึงความจริง เราจะพูดไม่ได้ แต่ก็ยังสามารถพูดได้ว่า อะไรมั่งที่ไม่น่าจะจริง เพราะมันผิดทั้งโครงสร้างและไม่มีทางแก้ส่วนหนึ่งส่วนใด ให้กลายเป็นสมบูรณ์ ทางออกมีทางเดียว ก็คือรีเซ็ต กลับไปยังจุดเริ่มต้น กลับไปที่กระดุมเม็ดแรก วันแรกที่น้องหายไป ต้องไปตรวจสอบข้อมูลใหม่ ว่ามีสิ่งใดบ้าง ที่มันไม่จริง แล้วทำการคัดทิ้ง สร้างสมมติฐานใหม่ขึ้นมาแทน